สวัสดีค่ะ ชื่อนางลำบลผลบุญนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะ ค่ะดิฉันมีความประทับใจที่ได้ถ่ายโอนมาอยู่อบจขอนแก่น ได้รับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีสิ่งดีๆหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะได้ในด้านการทำงานนะคะ ในด้านการครองชีพค่ะค่ะจะมีอะไรที่เราประทับใจที่แตกต่างจากสังกัดเดิมค่ะ ซึ่ง มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่เราสามารถ ดำเนินการแก้ไขแล้วก็แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ข้อคิดในการทำงานดิฉันคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อวานก็จะเป็นแค่ อดีตนะคะ วันนี้และวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องตั้งจิตตั้งใจในการดำเนินงานว่าเราจะทำอะไรให้มันดีกว่าเมื่อวานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บแต่ความทรงจำที่งดงาม เก็บแต่ภาพคืนวันที่ดีไว้ เราต้องจากกันแล้วเพื่อมาพบใหม่ อยู่ไหนก็ยังผูกพัน อธิษฐานด้วยรักและหัวใจ อยากขอบคุณที่เราพบกัน ทำให้ฉันค้นพบกับสิ่งสวยงามที่มาจากความจริงใจ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆ เพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เรากับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไป
มองกล้องนะคะ
ยิ้มหวานนะคะ
มองกล้องนี้นะคะ
คุณแม่ทำเป็นแบบ
ไปทางไหน
mini heart สองข้างโอเคค่ะ
บ่ว่าไปทางไหน ดูนี่
การกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ โอ้ ที่เขาเฝ้ารอ โอ้ ที่เขาเฝ้ารอ ที่แห่งเดิมตรงนี้มีฉันเฝ้ารอ